โอ้ย ป๊าด ว่าแต่ไผนี่ หมูมี่นี่เอง ว่าแต่ลากกระเป๋าสิไปไส
สวัสดีกาฟิล เอ่อ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นมิมี่แล้ว เรียกชื่อเราใหม่ได้ไหม
โอเค โอเค มีมี่ก็มีมี่ แล้วกำลังจะไปไสนี่
กำลังจะกลับบ้านอ่ะ โทรหาที่บ้านก็ไม่ติดเลย เซ็งมากตอนนี้ร้อนก็ร้อนด้วย
งั้นให้เราไปส่งบ่
เออ ดีเลยขอบใจนะ
หมูมี่ หมูมี่ อยู่บ้านบ่
อยู่อยู่ แต่ฟิลเราก็บอกแล้วนี่ว่าเราเปลี่ยนชื่อเป็นมิมี่ยังจะเรียกชื่อเดิมอีก
โทษที โทษที มีมี่
ว่าแต่มีอะไรกันเหรอ มากันเยอะแยะเลย
พอดีเราพาหมู่มาหา หมู่ที่เคยเรียนอนุบาลนำกัน จำได้บ่
เราชื่ออ๋อมนะ
เราชื่อปายนะ เราชื่อข้าวนะ
จำได้สิจำได้ แต่ตอนนี้เราหิวข้าวแล้วอะตากับยายก็ไม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี
อ๋ออ๋อ ถ้างั้นไปกินข้าวที่บ้านเราบ่ล่ะ เดี๋ยวเรากับเพื่อนเฮ็ดกับข้าวให้กินเอง รับรองเลยว่าแซ่บแน่นอน
โอเค ขอบใจทุกคนมากๆเลยนะ ฟิลสรุปจะทำอะไรให้เรากินเนี่ย
วันนี้ขอเสนอเมนู
ตำบักหุ่
ตำบักหุ่ง
ง อะไรมันคืออะไรอ่ะ เรากินของแบบนี้ไม่เป็นหรอกนะ เรากินเป็นแต่สปาเกตตี้พิซซ่าสลัดนะ
เอาน่า ลองซิมเบิ่ง แซ่บติดใจแน่นอน อย่างแรกเอาบักพริกกับกระเทียมลงไปในครก แล้วก็ตำพอหยาบหยาบ หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาล และน้ำปลา และที่สำคัญที่สุดคือปลาร้าหอมหอม และเพิ่มมิติของรสชาติด้วยบักนาวเปรี้ยวเปรี้ยว
บีบก็ได้บ่บีบก็ได้ ให้มันแตกมันโค
และวัตถุดิบพิเศษใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย หลังจากนั้นก็ชิม เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่บักเขือเทศ แล้วจากนั้นเส้นมะละกอสับที่เตรียมไว้ แล้วก็ตำบัดนี้ มาแล้วคุณหมูมี่ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ อ้าวคุณหมูมี่ชิมเบิ่ง
อ่ะอ่ะจะชิมให้ก็แล้วกัน ส้มตำธรรมดาจะอร่อยแค่ไหนกันเชียว ทำไมถึงได้แซ่บ ยิ่งกินยิ่งแซ่บ ยิ่งเผ็ดยิ่งแซ่บ หยุดกินไม่ได้เลย
บอกแล้วว่าแซ่บติดใจบ่ลืมแน่นอน
เราขอบใจพวกเธอทุกๆคนเลยนะ ที่ทำให้รู้ว่าอาหารพื้นบ้านธรรมดาก็อร่อยแบบนี้ได้
บ่เป็นหยังเรายินดีมากมาก ว่าแต่โตอิ่มยังจะเอาอีกครกบ่
ก็ดีนะ แต่รอบนี้เราขอทำเอง
โอเค ขอมาก็จัดไป